เป็นไฟทอปเทอร่านะคะ เราดูแลยังไงเวลาต้นเป็นไฟท็อป วันนี้เรามีคำตอบจากกูรูของเราค่ะ
ครับไฟทอปธอร่าเนี่ยเราเราต้องเอ่อให้รู้จักพื้นฐานกันว่าไฟท็อปเนี่ยเกิดจากพื้นดินนะครับ มันขึ้นจากพื้นดินเนื่องจากว่าสภาพของพื้นดินเนี่ยมีความเป็นกรดมากเกินไป แต่ถ้าเราสามารถปรับค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดิน ให้อยู่ในสภาพที่ทุเรียนเขาชอบก็คือช่วงระช่วงและเอ่อระหว่าง ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะครับ
อืม
ตัวเนี้ยถ้าความเป็นกรดเป็นด่างของดินอยู่ระดับนี้นะครับไฟท็อปมันจะขึ้นต้นไม่ได้อันนี้คือพื้นฐานเลยแล้ววิธีการรักษาก็คือว่านี่ครับ
อืม
ชาวสวนก็จะเอาอุปกรณ์มาถากผิวไม้ออกบริเวณที่มันมีความมีมีน้ำเยิ้มๆออกมาแล้วถากออกนะครับ แล้วเขาก็จะส่วนนี้เขาใช้สลิงนะครับสลิงสูดไอ้ดูดดูดดูดยาเชื้อราที่ผสมกับคู่คู่ของเราจะฉีดเข้าไปเลย ฉีดเข้านะ
อืม อัต
ส่วนหนึ่งนะครับฉีดเข้าไปเลย
อัตราการผสมนี่เราผสมประมาณไหนคะพี่
เข้มข้นหน่อยนะครับ คือใช้น้ำห้าร้อยลิตรกับคู่หูนี่หนึ่งชุด ก็คือเข้มข้นหน่อยนะครับ แล้วก็ผสมกับยาลานะครับ แล้วฉีดเข้าไปในลำต้นใช้สลิงฉีดเลย ส่วนหนึ่งก็คือใช้เอ่อใช้ราดที่ต้นที่ที่โคนต้นนี้ด้วยนะครับสามวันต่อครั้งเนี่ยนะครับ
ครั้ง
สามวันต่อครั้งนะครับทำทุกสามวันเลยนะครับ สภาพอย่างที่เห็นนะครับ ทุกอย่างตอนนี้
แห้งหมดแล้ว
ที่มันเยิ้มๆมันก็ไม่เยิ้มแล้วนะครับอ่าแล้วแสดงว่าเอ่อค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดินดีขึ้นนะครับ พอดีขึ้นปุ๊บรากต้นทุเรียนก็จะสามารถดูดกินแร่ธาตุสารเออสารอาหารขึ้นไปให้
ไปเลี้ยงต้นได้
ไปเลี้ยง
เลี้ยงลูกเลี้ยงใบ
ไปเลี้ยงต้นได้จนถึงยอดเลยนะครับทำให้เขาสดชื่นขึ้นมานะครับ นี่คือวิธีการรักษาของคู่หูมหัศจรรย์ไคโตซานของเรานะครับ
มหัศจรรย์จริงๆค่ะ คู่หู